สวัสดีครับพวกเรา MJ สปอยหนัง วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Ghost Station เรื่องราวของนายยองนักข่าวสาวที่กำลังลำบากเพราะถูกหัวหน้าไล่ไปทำข่าวมาใหม่หลังจากที่เธอทำงานพลาดจนโดนฟ้องจากนั้นนายองก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสถานีรถไฟที่ชื่อออกซูที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งเธอก็คิดว่ามันน่าสนใจดีและตั้งใจจะทำข่าวนี้ให้ดังเปรียงปางเพื่อเรียกเรตติ้งโฆษณาหาเงินไปใช้หนี้ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่ากำลังจะเจอกับอะไรเริ่มเรื่องมาครับหนังฉายให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังรอรถไฟอยู่ที่สถานีระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งเดินเซไปเซมาในชุดคลุมสีดำผู้ชายคนนั้นก็เห็นว่าแปลกและตลกดีก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปผู้หญิงคนนั้นเพื่ออัพลงโซเชียลระหว่างนั้นครับผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเอาหัวโขกกำแพงไปมาจนพ่อหนุ่มติดโซเชียลคนนั้นถึงกับตกใจทางด้านเพื่อนในโซเชียลตอนนี้ก็กำลังพูดถึงผู้หญิงคนในรูปทุกคนก็บอกว่าอาจเป็นผีก็ได้นะระวังตัวไว้เถอะแกนั่นทำให้พ่อหนุ่มติดโซเชียลถึงกับเสียใจและหันไปมองผู้หญิงชุดดำแต่เธอกลับหายไปซะแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นก็ตกใจสิครับจากนั้นเขาก็เริ่มมองหาผู้หญิงชุดดำว่าตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนจังหวะนั้นอยู่ดีๆประตูกั้นชานชาลาก็เปิดออกพ่อหนุ่มคนนั้นก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะตกไปในรางรถไฟก็ได้เขาพยายามชะเง้อตัวไปมองแต่ก็ไม่มีใครแต่ทันใดนั้นครับประตูชานชาลาก็ปิดลงแล้วหนีบตัวเขาจนขาดเป็นสองท่อน ย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนก่อนหน้าครับภาพฉายให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่านายองเธอเป็นนักข่าวซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังถูกหัวหน้าดุเรื่องที่เธอเอารูปของคนอื่นมาใช้ประกอบข่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วตอนนี้ทางฝั่งนู้นก็กำลังจะฟ้องร้องเธอนายองก็เถียงหัวหน้าว่าก็หัวหน้าเป็นคนอนุญาตให้เธอลงข่าวนี้เองไม่ใช่หรือไงและอีกอย่างเธอก็ขออนุญาตผู้เสียหายแล้วด้วยเจ๊หัวหน้าก็โบยความผิดให้นายองว่าก็ช่วยไม่ได้ก็เธอเป็นคนหารูปมาและหลักฐานการขออนุญาตก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนายองจะต้องเป็นคนจ่ายค่าเสียหายเองต่อมาครับนางเอกก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนว่าเธอจะต้องหาเงินมาใช้หนี้เธอจะต้องหาข่าวดังๆปังๆอะไรสักอย่างมาทำเพื่อจะได้เรียกยอดวิวและค่าโฆษณาจากนั้นเพื่อนของเธอคนหนึ่งที่ทำงานที่สถานีก็พูดขึ้นว่าเมื่อวานมีผู้ชายคนหนึ่งตายที่สถานีด้วยล่ะนางเอกก็บอกว่าอ๋อเคยเห็นข่าวนั้นแล้วล่ะพอมันเพิ่งออกข่าวไปแล้วเธอก็เล่าเรื่องนี้ให้หัวหน้าฟังแล้วเจ๊แกไม่สนใจเพราะมันก็แค่เรื่องการฆ่าตัวตายธรรมดาเพื่อนของเธอก็บอกว่ามันมีอะไรมากกว่าฆ่าตัวตายนะในวันเกิดเหตุวูวอนมันเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยทางด้านเพื่อนอีกคนที่ชื่อวูวอนก็บอกว่าเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นอีกแต่นางเอกก็คะยั้นคะยอจนเพื่อนของเธอใจอ่อนวูวอนก็บอกกับนางเอกว่าในวันนั้นน่ะระหว่างที่พวกเขากำลังทำงานกันที่สถานีก็มีผู้ชายคนหนึ่งทำตัวแปลกๆแล้วเดินไปที่รางรถไฟเก่าหัวหน้าก็เลยบอกให้เขารีบไปห้ามผู้ชายคนนั้นไว้ก่อนที่จะเป็นเรื่องใหญ่แต่พอไปถึงเขาก็เรียกผู้ชายคนนั้นแต่เขาก็ไม่พูดอะไรเอาแต่มองหน้าเขาเฉยๆวูวอนเลยกระโดดลงที่รางรถไฟเพื่อเอาตัวเขาออกมา ระหว่างนั้นเขาก็เห็นเด็กคนหนึ่งอยู่ในเงามืดของรางรถไฟด้วยนางเอกก็พูดเหมือนเสียดายครับเธอบอกว่าเรื่องนี้เนื้อหามันอ่อนเกินไปถ้ามีพยานอีกสักคนก็คงดีจากนั้นวูวอนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่จัดการศพก็เห็นเหมือนกับเขาต่อมาครับนางเอกก็ไปหาเจ้าหน้าที่จัดการศพเพื่อหาข้อมูลมาเขียนข่าวซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์และสิ่งลี้ลับเป็นอย่างมากเลยแหละครับเพราะครอบครัวของเขาเป็นคนทรงมาก่อนระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งรอเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่ชุดสีดำท่าทางดูแปลกๆเดินออกมาจากห้องแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรตาเฒ่าเก็บศพก็เริ่มเล่าให้นางเอกฟังครับว่าเขาทำงานที่นี่นานแล้วตั้งแต่ยังเด็กสมัยที่ช่วยพ่อดองน้ำยาศพซึ่งศพแรกที่เขาเห็นก็คือเหยื่ออุบัติเหตุสถานีอกซูนี่แหละร่างกายเขาเนี่ยฉีกเป็นชิ้นๆเลยนางเอกก็เลยรีบพูดตัดบทแล้วถามเกี่ยวกับเด็กที่ได้ยินมาจากนั้นตาเฒ่าก็เล่าเรื่องในวันนั้นให้ฟังครับในระหว่างที่เขากำลังเก็บศพอยู่ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กมาจากเงามืดไกลๆ พอหันไปดูก็เห็นเป็นเด็กคนหนึ่งกำลังมองผ่านช่องบันไดจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้นแล้วถามว่าหนูชื่ออะไรทำไมมาอยู่ตรงนี้จากนั้นเด็กน้อยก็เลยยกป้ายที่เขียนเป็นตัวเลข1211ให้เขาดูเขาก็เลยถามว่าอ๋อหนูชื่อ1211ใช่ไหมระหว่างนั้นครับตาเฒ่าก็ได้ยินเสียงร้องของเจ้าหน้าที่ดังมาแต่ไกลเขาก็เลยลุกขึ้นไปถามว่ามีอะไรเจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกว่าตรงนี้มีอีกชิ้นตาเฒ่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันไปซึ่งพอก้มมามองที่ใต้บันไดเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วครับซึ่งทุกคนรวมถึงนางเอกก็คิดว่ามันแปลกเพราะจู่ๆจะมีเด็กอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนางเอกโทรหาเพื่อนขอให้ก๊อปภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ซึ่งเธอบอกกับเพื่อนว่าถ้าไม่มีภาพข่าวก็ดูไม่น่าเชื่อถือจากนั้นเธอก็ไปสัมภาษณ์ตำรวจที่ทำคดีนี้ซึ่งตำรวจก็บอกนางเอกว่ามันไม่มีผีหรอกเลิกนั่งเทียนเขียนข่าวได้แล้วหัดทำตัวเป็นสื่อที่ดีบ้างไม่ใช่สนแค่ยอดวิวตัดมาที่วูวอนครับที่ตอนนี้กำลังล้างหน้าอยู่ห้องน้ำสถานีระหว่างที่เขากำลังล้างหน้าวูวอนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องโอดโอยมาจากในห้องน้ำ เขาเลยตะโกนถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกนะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับครับแต่ระหว่างนั้นประตูก็ถูกทุบอย่างแรงจนวูวอนถึงกับตกใจเตรียมวิ่ง4 คูณ 100แต่คนที่ออกมาจากห้องน้ำคือเพื่อนของเขานั่นเองที่อยากแกล้งให้วูวอนตกใจวูวอนก็ด่าเพื่อนว่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไปหลังจากนั้นวูวอนก็เข้าไปในสถานีแล้วแอบก๊อปปี้วิดีโอไปให้นางเอกระหว่างที่ออกมาครับเขาก็ได้เจอกับคนขับรถไฟที่กำลังทำท่าทางแปลกๆเขาเดินไปทั่วสถานีแล้วก็พูดพึมพำเป็นตัวเลขว่า 219ซึ่งบูวอนก็ไม่เข้าใจครับว่ามันคืออะไรซึ่งเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้นางเอกฟังนางเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยว่าจะไปขอสัมภาษณ์คนขับรถไฟเพื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมซึ่งระหว่างนั้นเธอก็เจอกับผู้หญิงแปลกๆคนนั้นอีกแล้วครับดูเหมือนว่าเธอเพิ่งคุยธุระบางอย่างกับคนขับรถไฟเสร็จพอดีซึ่งพอนางเอกได้สัมภาษณ์คนขับรถไฟก็ดูเหมือนว่าเขาจะพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เอาแต่นั่งเหม่อครับจากนั้นคนขับรถไฟก็พึมพำออกมาว่ามันจะไม่ออกไปนางเอกก็ถามว่ามันที่ว่าหมายถึงอะไรคนขับรถไฟก็มองไปที่กระจกเผยให้เห็นผีตัวหนึ่งที่เกาะคอเขาอยู่ซึ่งนางเอกตอนนี้ก็ไม่เห็นนะครับ
เจ้านั่น สิ่งนั้น
นางเอกสังเกตไปที่คนขับรถไฟก็เห็นว่าเขามีบาดแผลเต็มตัวไปหมดซึ่งมันเป็นเหมือนรอยเล็บจิกจากนั้นนางเอกก็ถามเรื่องอุบัติเหตุว่าเขาเห็นใครอีกคนหรือเปล่าซึ่งคนขับรถไฟก็บอกว่าวันนั้นเขาเห็น2คนแล้วก็พึมพำเป็นตัวเลขออกมาอีกว่า0329ซึ่งนางเอกก็ไม่เข้าใจครับว่ามันแปลว่าอะไรต่อมาครับคลิปอุบัติเหตุที่นางเอกเอาไปโพสต์ก็ดังเป็นพลุแตกจนทำให้หัวหน้าผู้ชายเอ่ยปากชมว่าเธอไปหาคลิปมาได้ยังไงตกเย็นวันนั้นระหว่างที่นางเอกกำลังจะลงรถไฟก็มีมือของใครบางคนมาจับที่ขาเธอไว้พอเธอก้มลงไปมองก็เห็นเป็นผู้หญิงหน้าตาเละเทะ นางเอกตกใจมากถึงกับสะดุ้งตื่นซึ่งพอเธอตื่นขึ้นมาก็เห็นเพื่อนร่วมงานของเธอกำลังยืนมองเธออยู่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มร้องเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอกก็บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดเธอซะหน่อยแต่คนอื่นๆก็บอกว่าก็เป็นการฉลองที่เธอทำยอดวิวได้ถึง 300,000 วิวเร็วที่สุดระหว่างที่นางเอกกำลังจะเป่าเค้กวงก็แตกครับพอหัวหน้าของเธอเดินเข้ามาพร้อมรังสีอำมหิตแล้วถามว่าเมื่อวานเธอไปสัมภาษณ์คนขับรถไฟจริงๆใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าจริงจากนั้นหัวหน้าก็ถามต่อครับว่าเธอไปสัมภาษณ์ตอนกี่โมงนางเอกก็ตอบว่าประมาณ3 ทุ่มมั้งคะจากนั้นหัวหน้าก็บอกว่าถ้าเป็นตอนนั้นเขาน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่หรือไงก่อนที่เธอจะเอาวิดีโอกล้องวงจรปิดให้เธอดูซึ่งจะเห็นว่านางเอกกำลังนั่งคุยอยู่คนเดียวครับซึ่งนางเอกตอนนี้ก็ถูกมองว่าเธอนั่งเทียนเขียนข่าวเพื่อปั่นยอดวิวระหว่างนั้นครับน้องสาวของคนที่นางเอกเอาคลิปไปลงก็ติดต่อมาว่าอยากเจอกับนางเอกซึ่งพอเธอไปถึงก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคนที่ท่าทางแปลกๆที่เธอเคยเห็นนั่นเองซึ่งเธอมีชื่อว่าแทฮีจากนั้นผู้หญิงเจ้าของบ้านก็เริ่มเล่าเรื่องที่เธอคิดให้นางเอกฟังครับว่าพี่ชายของเธอที่ลงไปตรงรางรถไฟน่าจะเป็นเพราะลงไปหาบ่อน้ำให้เธอจากนั้นเธอก็เล่าว่าพ่อของเธอพลัดตกรางรถไฟสถานีออกซูนี่แหละซึ่งตอนนั้นเธอกับพี่ชายยังเด็กอยู่และเห็นเรื่องนี้กับตาแต่หลังจากนั้นเธอก็จำอะไรเกี่ยวกับตอนเด็กไม่ได้เลยเธอไปหาหมอเพื่อรักษาด้วยการสะกดจิตแต่พอสะกดจิตทีไรเธอก็มักจะเห็นแต่บ่อน้ำซึ่งเธอพยายามจะมองลงไปข้างล่างแต่การสะกดจิตก็หยุดลงตรงนั้นตลอดต่อมาครับนางเอกก็เอาเรื่องที่ฟังมาไปหาข้อมูลก็ไปเจอกับบ้านเด็กกำพร้าเก่าที่มีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้า นางเอกส่งภาพนั้นให้แทฮีดูซึ่งเธอก็บอกว่าบ่อน้ำนี่แหละเธอจำได้จากนั้นนางเอกก็บอกว่าบ่อน้ำนี้ถูกสร้างขึ้นใกล้ๆกับสถานีแล้วพี่ชายของเธอที่ตรงไปสถานีเก่าก็เป็นไปได้ที่จะไปตามหาบ่อน้ำนั้นต่อมาครับนางเอกนัดกับวูวอนขอให้ไปที่เก็บศพเป็นเพื่อนเพื่อถ่ายรูปไปทำข่าวระหว่างที่เธอกำลังถ่ายรูปอยู่ครับศพของคนขับรถไฟก็หันมาจ้องเธอซึ่งทำให้เธอถึงกับตกใจมาก แต่พอมองดีๆศพนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติระหว่างนั้นครับตะลุงคนเก็บศพก็พูดกับนางเอกว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาจึงยอมให้นางเอกถ่ายรูปนางเอกก็บอกว่าไม่รู้จากนั้นตะลุงก็เริ่มเล่าว่าทุกศพที่ตายที่สถานีนี้เนี่ยมักจะมีลักษณะตรงกันคือมีรอยเล็บเต็มตัวไปหมดพอเห็นว่านางเอกจะทำข่าวเรื่องนี้เขาก็อยากสนับสนุนจากนั้นตะลุงเก็บศพก็เอาแฟ้มภาพถ่ายให้นางเอกดูครับว่าเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆระหว่างนั้นเพื่อนของนางเอกก็สังเกตเห็นว่ามือของตะลุงมีรอยแผลแบบเดียวกันครับก่อนจะมีมือดำๆคู่หนึ่งโผล่มาจากข้างหลังแล้วจิกไปที่คอเขา ซึ่งตะลุงก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเจ็บอะไรนะครับเพื่อนของนางเอกถึงกับตกใจตะกี้มันอะไรวะแต่ก็คิดว่าเขาคงตาฝาดไปเองละมั้งจากนั้นตะลุงก็เริ่มเล่าต่อครับว่าที่สถานีออกซูแห่งนี้มีแรงอาฆาตสิงอยู่นางเอกก็ถามว่าทำไมพักหลังสถานีถึงมีข่าวอุบัติเหตุเยอะขึ้นตะลุงเก็บศพก็บอกว่ามันไม่ได้มีเยอะขึ้นหรอกแค่มันถี่ขึ้นแค่นั้นตัดมาที่แทฮีเธอก็ได้เอากล่องเก็บของของพ่อมาเปิดดูแล้วก็เจอกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่งในนั้นมีตัวเลขแปลกๆเขียนไว้อยู่ครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มนึกอะไรออกมันก็คือชื่อเรียกเด็กในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองโดยพวกเขาจะเรียกชื่อเด็กๆเป็นตัวเลขอ้างอิงจากวันที่รับเด็กเข้ามาจากนั้นเธอก็ไปเจอรูปรูปหนึ่งครับเป็นรูปผู้ชายกับเด็กอีก2คนซึ่งเด็กทั้งสองก็คือเธอกับพี่ชายนั่นเองส่วนผู้ชายตัวใหญ่คนนั้นก็คือคนที่เธอเรียกว่าพ่อแต่จริงๆแล้วเขาคือเจ้าของบ้านเด็กกำพร้าตัดมาที่นางเอกครับตอนนี้ข่าวที่เธอเขียนก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่เกี่ยวกับสถานีรถไฟจนคนที่ดูข่าวพากันแห่ไปเซลฟี่เพื่อโพสต์ลงโซเชียลซึ่งหลังจากนั้นอยู่ดีๆพวกเขาก็มีรอยเล็บขึ้นตามตัวซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันได้มายังไงแต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงหายทางด้านนางเอกระหว่างนั้นครับหัวหน้าของเธอก็เรียกให้ไปหาแล้วถามว่าเธอจะเขียนบทความอะไรต่อเพราะช่วงนี้กำลังดังเปี้ยงป้างเลยไม่ใช่หรอเธอก็บอกว่าเธอจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่ถูกรถไฟชนตายเพราะเธอคิดว่าตรงที่เขาไปมันมีบางอย่างน่าสนใจและอีกอย่างเธอไปพบน้องสาวเขามาแล้วแต่เจ๊หัวหน้าก็บอกว่าเรื่องไม่น่าสนใจพอให้เธอไปหาเรื่องใหม่มาซะอีกอย่างผู้หญิงคนนั้นก็เข้าออกโรงพยาบาลบ้าเป็นว่าเล่นใครจะเชื่อคำพูดของคนเป็นบ้ากันจากนั้นนางเอกก็ทำหน้าอีหยังวะคุยตั้งนานสุดท้ายเป็นบ้าซะงั้น ตัดมาที่เพื่อนของนางเอกทั้งสองกำลังคุยกันอยู่วูวอนก็สังเกตเห็นรอยแผลที่อยู่บนตัวของเพื่อนเขาวูวอนก็เลยถามว่าเขาไปทำอะไรมาเพื่อนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาเองจากนั้นวูวอนเลยถามว่านายโพสต์เซลฟี่ขึ้น IG ใช่ไหมซึ่งเพื่อนเขาก็ตอบว่าใช่ก็ตอนนี้มันกำลังฮิตนี่นาจากนั้นเพื่อนก็พูดตัดบทว่าเดี๋ยววันหยุดนี้ก็ว่าจะไปหาหมอแล้วไม่ต้องมายุ่งหรอกทางด้านผู้หญิงคนหนึ่งที่ถ่ายภาพเซลฟี่ระหว่างที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำไฟก็เริ่มติดติดดับดับระหว่างนั้นครับก็มีผีเด็กมานั่งที่คอเธอซึ่งเธอที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับกรี๊ดเสียงหลง จากนั้นมันก็กระชากหญิงสาวเข้าไปในห้องน้ำทางด้านเพื่อนของนางเอกที่กำลังเข้าเวรอยู่ก็ได้รับแจ้งว่ามีเสียงผู้หญิงดังออกมาจากห้องน้ำก็เลยไปตรวจดูแต่พอไปถึงก็ไม่มีใครมีเพียงกระเป๋าใบหนึ่งถูกวางทิ้งไว้เขาเลยไล่เช็คดูทีละห้องจนไปเจอห้องหนึ่งที่ล็อกเพื่อนของนางเอกเลยตะโกนถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากนั้นครับเพื่อนของนางเอกก็เลยก้มไปมองลอดใต้ประตูก็เจอเข้ากับศพผู้หญิงที่ตายไปแล้ว เพื่อนของนางเอกถึงกับหน้าเหวอทำอะไรไม่ถูกระหว่างนั้นครับผีเด็กก็โผล่ออกมาต่อหน้าต่อตาเขาก่อนที่มันจะฆ่าเขาไปอีกคน ตัดมาที่นางเอกครับเธอถูกวูวอนโทรเรียกให้มาหาจากนั้นเขาก็โชว์รอยแผลให้นางเอกดูแล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าระหว่างที่เขากำลังเดินกลับบ้านก็เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีป้ายติดอยู่ที่อกเป็นตัวเลข 0816 จากนั้นเขาก็เผลออ่านมันออกมาเบาๆแบบไม่ได้ตั้งใจซึ่งพอหลังจากที่อ่านเสร็จเขาก็เริ่มมีรอยแผลขึ้นตามตัวเขากลัวว่าเขาจะเป็นรายต่อไปเพราะคนที่มีแผลแบบนี้มักจะจบไม่สวยสักคนซึ่งนางเอกก็ได้แต่ปลอบใจครับว่าเดี๋ยวค่อยช่วยกันหาทางออกในคืนนั้นครับวูวอนก็เลยตัดสินใจไปนอนที่บ้านของนางเอกระหว่างที่เขานอนอยู่ก็มีผีตนหนึ่งคลานเข้ามาหาเขาจากมุมมืดของห้องซึ่งพอเขารู้ตัวอีกทีผีเด็กก็อยู่รอบตัวเต็มไปหมดก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นจากนั้นวูวอนก็เล่าเรื่องให้นางเอกฟังเขาคิดว่าอาจเป็นเพราะตัวเลขพวกนั้นที่เขาเผลออ่านมันทำให้วิญญาณผีเด็กติดตามเพื่อเอาชีวิตและพักหลังๆเขาก็เริ่มฝันถึงบ่อน้ำที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตัดมาครับนางเอกก็กลับไปที่บ้านของแทฮีเพื่อสืบเรื่องทั้งหมดอีกครั้งแทฮีก็เล่าเรื่องที่มาของตัวเลขประหลาดเหล่านั้นให้นางเอกกับวูวอนฟังว่าจริงๆมันคือชื่อของเด็กกำพร้าที่ถูกรับมาเลี้ยงซึ่งจะตั้งตามวันที่ที่รับเข้ามาจากนั้นพวกเขาก็ไปพบคลิปในโทรศัพท์ของพี่ชายแทฮีที่ตายไปแล้วที่กำลังถ่ายระหว่างเดินไปอุโมงค์ของสถานีเก่าซึ่งพอเดินไปเรื่อยๆเขาก็เจอกับบ่อน้ำที่ว่าครับและในนั้นมีโครงกระดูกเต็มไปหมดนางเอกและวูวอนเลยพากันไปที่อุโมงค์ตามที่อยู่ในคลิปวูวอนก็ถามนางเอกว่าเราต้องทำอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะนางเอกบอกว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างวิญญาณพวกนั้นอาจจะอยากขอให้เราเรียกชื่อเพื่อบอกให้โลกรู้ถึงความอยุติธรรมที่ทรมานมันอาจจะทำให้พวกเขาหายแค้น ระหว่างนั้นครับวูวอนก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปนางเอกก็ถามว่าทำอะไรเนี่ยชายหนุ่มก็บอกว่าเผื่อจะได้ใช้คลิปไงระหว่างนั้นครับก็เหมือนว่ากล้องจะจับโฟกัสอะไรได้และโฟกัสก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีบางอย่างกำลังตรงเข้ามา นางเอกก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าวูวอนก็พูดเสียงสั่นแล้วก็บอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่หน้าเราซึ่งพอเขาเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นผีตนหนึ่งห้อยหัวลงมาต่อหน้าต่อตาเขาวูวอนถึงกับร้องเสียงลั่นด้วยความตกใจ นางเอกก็ถามเขาว่าโอเคหรือเปล่าซึ่งดูเหมือนว่านางเอกจะไม่เห็นอย่างที่เขาเห็นระหว่างนั้นครับก็มีเสียงนางเอกดังขึ้นมาจากไกลๆซึ่งเธอกำลังตามหาเขาอยู่วูวอนก็คิดในใจว่าแล้วที่อยู่กับตูเนี่ยใครวะซึ่งพอเขาหันไปมองมันก็คือผีเด็กที่กำลังจ้องหน้าเขาอยู่ซึ่งมันทำให้วูวอนถึงกับสติแตกครับซึ่งพอนางเอกมาถึงก็ถามว่าเขาเป็นอะไรอยู่ดีๆก็เดินหนีมาเฉยๆซึ่งวูวอนก็ได้แต่ทำหน้างงว่าเขาเดินหนีมาตั้งแต่ตอนไหนก็เดินมาพร้อมกันตลอดนี่หว่าจากนั้นพวกเขาก็เดินไปตามอุโมงค์เรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกระบ่อน้ำที่ว่าพวกเขาช่วยกันตะกุยดินออกเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นระหว่างนั้นครับก็มีมือของผีเด็กเอื้อมออกมาจับแขนพวกเขาเอาไว้ทั้งสองถึงกับตกใจร้องเสียงหลงผีเด็กรายล้อมเต็มไปหมดจากนั้นนางเอกก็บอกกับผีเด็กพวกนั้นว่าเดี๋ยวเธอจะบอกให้โลกรู้ถึงกับความแค้นของพวกเธอซึ่งพอนางเอกพูดเสร็จผีเด็กพวกนั้นก็หายไปครับพวกเขาเอาเรื่องทั้งหมดที่เจอในอุโมงค์ไปแจ้งตำรวจนางเอกก็ถามวูวอนว่าแผลที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้หายหรือยังซึ่งเพื่อนของนางเอกก็บอกว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมเลยแต่นางเอกก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะแผลสดอีกสักพักก็คงหายเองหลังจากนั้นนางเอกก็เอาเรื่องที่เจอมาไปเขียนข่าวแล้วส่งให้หัวหน้าดูแต่เจ๊หัวหน้าแกกลับไม่ชอบครับเธอบอกว่าเรื่องนี้มันไม่น่าสนใจอีกอย่างเธอเคยบอกให้นางเอกเลิกยุ่งกับเรื่องบ่อน้ำนี้ไปแล้วแล้วเธอก็ไม่ชอบพวกหัวแข็งจากนั้นเจ๊หัวหน้าก็สั่งพักงานนางเอกนางเอกก็งงสิครับเสี่ยงตายหาข่าวมาตั้งนานสุดท้ายเจ๊แกไม่เอาซะงั้นจากนั้นเพื่อนร่วมงานก็เล่าให้นางเอกฟังครับว่าจริงๆแล้วเจ๊หัวหน้าแกเคยทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการเธอไปเจออะไรบางอย่างในบ่อน้ำซึ่งทำให้การก่อสร้างล่าช้าเธอก็เลยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจะได้จบโครงการเร็วๆซึ่งพอนางเอกจะเปิดโปงเรื่องนี้ก็ไม่แปลกที่เจ๊แกจะไม่ยอมซึ่งนางเอกตอนนี้ก็โมโหมากครับทางด้านวูวอนตอนนี้เขาก็ยังคงถูกวิญญาณติดตามและนับวันมันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างนั้นครับเขาก็เหลือบไปเห็นตาเฒ่าคนเก็บศพที่กำลังคุยกับใครบางคนอยู่ซึ่งพอเขาสังเกตดีๆก็เห็นว่าตาเฒ่ามือของเขาเลิกเป็นแผลไปแล้วเขาไปตามหาตาเฒ่าที่บ้านแล้วถามว่าทำไมแผลของเขาถึงหายอยู่คนเดียวตาเฒ่าคนเก็บศพก็เลยเล่าให้วูวอนฟังว่าเขาส่งต่อคำสาปนั้นไปให้คนอื่นแทนซึ่งคนที่โชคร้ายคนนั้นก็คือแทฮีนั่นเองครับตาเฒ่าเล่าว่าเขาบังคับให้เธอพูดตัวเลขตามที่เขาบอกซึ่งพอวิญญาณถูกเรียกชื่อโดยใคร มันก็จะไปตามคนนั้นแทน วูวอนก็เลยถามว่าถ้าเขารู้วิธีนั้นตั้งแต่แรกแล้วทำไมเพิ่งมาใช้ตาเฒ่าก็บอกต่อว่าการส่งต่อคำสาปให้คนอื่นได้นั้นคนที่ได้รับต้องรู้เรื่องเด็กในบ่อน้ำสถานที่ไม่สำคัญขอแค่ต้องอยู่ในระยะใกล้ๆซึ่งนั่นเองครับเป็นเหตุผลที่ตาเฒ่ายอมให้นางเอกถ่ายรูปศพแล้วตีแผ่เรื่องนี้จากนั้นตาเฒ่าก็พูดต่อครับว่าพวกเขาคิดจริงๆเหรอว่าแค่การเปิดโปงเรื่องนี้จะทำให้ผีเด็กพวกนั้นหายแค้นได้จริงๆทางด้านแทฮีเธอก็ได้มาหานางเอกที่ห้องครับพร้อมกับโชว์บาดแผลให้ดูว่าตอนนี้เธอถูกวิญญาณติดตามจากนั้นหญิงสาวก็เล่าว่าเธอจำเรื่องทุกอย่างได้แล้วนางย้อนกลับไปในวันนั้นตอนที่เธอยังเป็นเด็กเธอและเด็กคนอื่นๆถูกคนที่ดูแลที่นั่นสั่งให้ลงไปในบ่อน้ำจากนั้นเขาก็บอกให้ทุกคนเงียบๆไว้อย่าส่งเสียงดังถ้าใครทำตัวดีๆเขาจะให้ขึ้นมาจากนั้นครับแทฮีก็ถูกเรียกตัวขึ้นมาแต่ก่อนที่เด็กน้อยจะได้ขึ้นไปเพื่อนคนอื่นๆของเธอก็บอกกับเธอว่า101บอกให้เขาเรียกชื่อฉันขึ้นไปด้วยได้ไหมที่นี่มันน่ากลัวมากเลยนะแล้วก็หยิกไปที่แขนเธอซึ่งแทฮีก็ได้แต่พยักหน้าแทฮีเล่าต่อว่าเด็กพวกนั้นยังจำได้อยู่ว่าพวกเขาจะรอดถ้าพวกเขาถูกเรียกชื่อเพราะตอนนี้ผีเด็กพวกนั้นถึงอยากโดนเรียกชื่อและสาเหตุที่แทฮีถูกเรียกตัวขึ้นมานั้นเป็นเพราะพี่ชายของเธอที่เอาแต่ร้องตะโกนขอให้ปล่อยเธอนั่นเองจากนั้นแทฮีก็เอาสมุดเล่มหนึ่งให้นางเอกดูครับเธอบอกว่าเจอมันอยู่ที่ข้าวของของพ่อที่เก็บเอาไว้เป็นเหมือนชุดตัวเลขซึ่งมันก็คือรายการขายอวัยวะพูดง่ายๆก็คือผู้ชายคนนั้นเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อขายอวัยวะเด็กที่เขารับมาเลี้ยงนั่นเองครับแต่พอเรื่องเริ่มจวนตัวเขาก็เลยทำลายหลักฐานด้วยการฝังเด็กพวกนั้นลงไปในหลุมตัดมาครับทางด้านวูวอนก็ถูกตาเฒ่าถามว่าแล้วแกจะส่งคำสาปต่อให้ใครดีล่ะในวันต่อมาระหว่างที่นางเอกกำลังนอนหลับอยู่ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาซึ่งก็คือวูวอนนั่นเองครับเขาบอกนางเอกว่าเขาทำโทรศัพท์หายก็เลยยืมโทรศัพท์คนแถวนี้โทรซึ่งเขาก็กล่าวว่าจะเปลี่ยนเบอร์ไปพร้อมกับโทรศัพท์ใหม่เลยจากนั้นก็เริ่มบอกเบอร์ให้นางเอกรู้ซึ่งพอนางเอกได้เบอร์มาเธอก็ทวนเช็คดูว่าเบอร์นั้นถูกไหมแต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ครับว่านี่ไม่ใช่เบอร์ของวูวอนจริงๆเขาแค่หลอกให้เธอพูดชื่อวิญญาณที่ติดตามเขาเท่านั้นซึ่งนางเอกก็ถึงกับช็อกครับไม่คิดว่าเพื่อนจะหักหลังกันได้ทางวูวอนก็บอกว่าขอโทษนะแล้วก็วางสายไปจากนั้นนางเอกก็ไปหาตาเฒ่าเก็บศพครับซึ่งเขาก็เล่าให้นางเอกฟังถึงเคล็ดลับในการแก้คำสาปเหมือนกับที่เคยเล่าให้วูวอนฟังแล้วถามนางเอกว่าแล้วเธอมีคนในใจหรือยังในระหว่างนั้นครับข่าวที่นางเอกเขียนก็ถูกอีเจหัวหน้ายึดไปเป็นของตัวเองโดยเอามาเปลี่ยนแค่พาดหัวข่าวทำให้นางเอกที่ไม่พอใจเจ๊แกอยู่แล้วยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่คนหาข่าวมาแทบตายมาขโมยกันไปซะได้นางเอกกลับมาที่ทำงานเดินเข้าไปหาอีเจหัวหน้าเหมือนเธอจะมีแผนอะไรบางอย่างจากนั้นนางเอกก็บอกกับเจหัวหน้าว่าเธอจะยอมลาออกก็ได้แต่ก่อนอื่นเธอขอถามอะไรหน่อยคุณรู้เรื่องบ้านเด็กกำพร้านั้นใช่ไหม การปิดข่าวเพื่อเร่งก่อสร้างเป็นแค่ข้ออ้าง มีใครที่อยู่เบื้องบนเป็นคนสั่งให้ฝังกลบเด็กพวกนั้น แล้วคุณก็รู้เห็นทุกอย่าง ซึ่งเจ๊หัวหน้าก็ทำหน้าตาลึกลัก แล้วก็บอกนางเอกว่าไร้สาระไปเอง นางเอกก็พูดว่าถึงคุณไม่บอกแต่อาการมันฟ้องนะ ซึ่งเธอทำเพราะต้องการพิสูจน์ว่าถ้าอีเจหัวหน้ารู้เรื่องจริงๆ คำสาปก็จะถูกโอนให้เธอนั่นเอง จากนั้นเธอก็ยื่นตัวเลขให้อีเจหัวหน้าอ่านให้ฟังแลกกับการลาออกของเธอ เจหัวหน้าก็ถามว่านี่อะไรเนี่ย แต่ก็ยอมที่จะอ่านตามที่นางเอกบอกเพื่อจะไล่ให้เธอไปพ้นๆสักที ซึ่งหลังจากที่อีเจอ่านจบนางเอกก็เดินออกมาพร้อมกับรอยแผลที่มือก็หายไปครับ และก็ได้ไปขึ้นที่มือของอีเจหัวหน้านั้นแทน จนเธอตกใจร้องลั่นบริษัท และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปของหนังเรื่องนี้ ผีในสถานีก็คือผีเด็กถูกฆ่าด้วยการฝังไว้ในบ่อน้ำ จากนั้นก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาต และใครที่เผลอเรียกชื่อเด็กพวกนั้น วิญญาณก็จะติดตามแล้วก็ตายในที่สุด ซึ่งวิธีแก้คำสาปก็คือหลอกให้คนที่รู้เรื่องเด็กในบ่อน้ำเรียกชื่อผีเด็กพวกนั้น แล้ววิญญาณจะไปติดตามเขาแทน และสุดท้ายหญิงชุดดำที่เห็นในตอนต้นเรื่องก็คือแทฮีนั่นเองครับ ซึ่งเธอกำลังถูกผีติดตามก็เลยทำตัวประหลาด ส่วนชะตากรรมของเจ๊หัวหน้านางเอกก็ไม่มีใครทราบได้ แต่คิดว่าน่าจะจบไม่สวยครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ